อุบัติเหตุฆ่าชีวิตแพทย์หญิงประจำอยู่ที่โรงพยาบาลเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขณะขับรถกำลังจะกลับบ้านย่านสาทรระหว่างวิ่งบนถนนกรุงธนบุรี บริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้ากรุงธนบุรีเกิดพุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ ที่จอดดำเนินการติดตั้งฝาท่อปูนมีคนงานคอยให้สัญญาณไฟได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายในซากรถพบซองยาแก้หวัดคัดจมูกระบุยานี้อาจทำให้ง่วงซึม เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบแปดนาทีวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกวัชรพงษ์ ชัธนเกียรติรองสว สอบสวนสน.สำเร็จรับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์นั่งแบบ เอส ยู วี พุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเหตุเกิดใต้สถานีรถไฟฟ้ากรุงธนบุรีถนนกรุงธนบุรีแขวงคลองต้นไทรเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร รุดไปตรวจสอบพร้อมแพทย์เวรภาควิชานิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึง ที่เกิดเหตุเป็นถนนสามเลนมุ่งหน้าสะพานตากสินพบรถยนต์แบบ เอส ยู วี นิสสันเทอร่าสี บรอนทองทะเบียน สี่ขวสองเจ็ดเก้าสอง กรุงเทพมหานครพังยับห้องโดยสารห้องเครื่องพังหลังคาเปิด เห็นศพหญิงสาวคาเบาะที่นั่งคนขับเบดนสวมเสื้อโปโลแขนสั้นสีดำกางเกงขายาวสีดำเลือดออกปากจมูกร่างกายแขนขาหักงัดร่างออกมาจากซากรถทราบชื่อต่อมาแพทย์หญิงวิรินเลิศดำรงรักอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวสมุทรปราการประจำอยู่ที่โรงพยาบาลเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในซากรถพบซองยาแก้หวัด คัดจมูกของโรงพยาบาล ศิครินทร์ระบุชื่อนางสาววิรินเลิศดำรงรักให้รับประทานสามเวลาหลังอาหาร และระบุยานี้อาจทำให้ง่วงซึม รถคันดังกล่าวพุ่งชนท้ายสภาพคารถบรรทุกหกล้อยี่ห้ออีซูซุสีขาวทะเบียน แปดสามหนึ่งเก้าหกเจ็ด นนทบุรีเป็นรถของผู้รับเหมา ดำเนินการติดตั้งฝาท่อปูน นอกจากนี้พบนายปณิธานรักเจริญอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นคนงานคอยให้สัญญาณไฟได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามแขนขาอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล สุขสวัสดิ์จากการสอบสวนนายประสานอสุนีณอยุธยาอายุ สี่สิบแปด ปีขับรถบรรทุกหกล้อ ให้การว่าตนรับคำสั่งจากบริษัทให้มาดำเนินการเปลี่ยนฝาท่อใหม่ที่ช่วงกลาง ถนนซึ่งเป็นสวนหย่อมโดยจอดรถอยู่ฝั่งขวาสุดของทางมีการวางกรวยยาง และสัญญาณไฟนอกจากนี้ยังมีลูกน้องเป็นคนเจ็บให้สัญญาณไฟอยู่ท้ายรถขณะเกิดเหตุตน กำลังเดินไปดูฝาท่อชำรุดที่จะต้องเปลี่ยนได้ยินเสียงรถชนเสียงดังสนั่นก่อนจะพบว่ารถคันดังกล่าวได้พุ่งชนกรวยยางชนท้ายรถและลูกน้องตนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ร้อยตำรวจเอกวัชรพงศ์กล่าวว่า เบื้องต้นจากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิตทราบว่าผู้ตายเพิ่งเลิกงานกลับมาจากที่ทำงานรบเสนาค่าใช้เส้นทางเส้นกาญจนาภิเษกถนนราชพฤกษ์มาประสบอุบัติเหตุขณะกำลังจะกลับบ้านย่านสาทรส่วนที่พบรูปถ่ายผู้ตายสวมชุดยูนิฟอร์มสีขาวของโรงพยาบาล เลิศสินเนื่องจากผู้เสียชีวิตเคยฝึกงานอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ด้านคดีต้องรอสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครหลังจากนี้ จะให้อาสาสมัครนำร่างผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลจุฬาเพื่อรอญาติมาติดต่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป